เดวิดเลียมซ้ายมีโฟซูนะครับ ทางด้านเติมแล้วครับเบคแมนเปิดลูกนี้เข้าไปไอ้นี่ครอสได้จังหวะชาร์จเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์
นิกแบล็กแมนนะครับ ชาร์จลูกนี้ให้เรดดิ้งออกนำไทยแลนด์ออลสตาร์ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับเรดดิ้งในฤดูกาลใหม่นะครับซีซั่นที่ผ่านมาผลงานถือว่าใช้ได้นะครับยิงทุกรายการรวมกันได้ห้าประตูนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นผู้ที่มีชื่อนะครับทำสกอร์แรกในเกมแมตช์พิเศษวันนี้ครับ เรเกโฟซูเปิดได้สวยนะครับ บอลโค้งไปบริเวณหน้าปากประตูครับ และดิกแบล็กแมนก็เข้าถึงก่อนของหลังของไทยแลนด์ออลสตาร์จิ้มบอลลูกนี้เข้าไปสมพรยศหมดสิทธิ์รับครับ
แต่ถือเป็นโบนัสเลยครับ ประกรณ์เปรมพักครับ ยิงฟรีคิกได้ดีอยู่กับธิติพลทองแท้ประกรณ์เท้าขวาบอกขวาปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เด็ดขาดจริงๆครับแล้วก็ ปิดไปด้วยการตีเสมอครับของไทยแลนด์ออลสตาร์ครับหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับ โอ้โหมาดีเลยครับพิโยได้จังหวะเข้าซ้ายยิงลูกนี้โดนไม่เต็มครับมาอีกทีหนึ่ง บายให้ต่อ สุริยามาที่พินโยทำชิ่งออกมาที่สุริยาอีกครั้งหนึ่ง เปิดเข้าไปยัดลงอ่านเลยครับเด้งๆได้แบบยิงเรียบร้อยครับ สองประตูต่อหนึ่ง โดยพินโยอินพินิต
มาสัมผัสเกมในครึ่งหลังได้ประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับก็มีชื่อเบิกสกอร์ให้ไทยแลนด์ออลสตาร์ขึ้นนำเรดดิ้งสองต่อหนึ่งครับพินโยอินพินิต จังหวะขึ้นเกมก่อนหน้านี้ก็ทำกันสวยนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดสำหรับนักเตะจากเพื่อนตำรวจ ว่าเปิดต้องชมสุริยะสิงห์มุ้ยนะครับเปิดเข้ากลางแล้วก็เป็นจังหวะที่มันสอดคล้องกับพินโยอินพินิตนะครับยืนว่างอยู่พอดีครับ มีชนะนันท์ป้องบุปผายืนหลอกนะครับแล้วก็ดึงกองหลังของเรดดิ้งไปได้หลายคนครับ
Goal for Thailand All Star Team by player number
คือจังหวะนี้ก็เป็นลูกเก่งของพินโยนะครับคือแตะยาวแต่ว่ามีความเร็วในสปีดต้นครับ
Pinyo Infinite.
ถ้าไม่ที่พินโยอาจจะไม่ได้จังหวะนี้แล้วก็ยิงฉีดยาเข้าไปเลยครับ เสยคาง
ส่งความนิ่งนะครับในจังหวะสุดท้ายแม้ว่า ทางด้านของผู้รักษาประตูเรดดิ้งจากการอยู่นะครับเจ้าตัวก็ที่จะเลือกที่จะ หลายคนก็ต้องการโชว์ฟอร์มเต็มที่ครับลงเล่นทีมชาตินัดแรก
แล้วโอกาสของเรดดิ้งมาเลยครับโอ้โหเปิดลูกนี้พาเวลโปรเก็บเนี้ยครับ โอ้ลงมาใช้เวลาไม่นานครับ ตีเสมอให้กับทีมจนได้ สองสอง
จะเป็นการสัมผัสบอลครั้งที่ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามของเกมเท่านั้นนะครับพอโปรเก็บเนียก็ ทำประตูได้แล้วครับเรดดิ้งนำไทยแลนด์ออลสตาร์ห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง ขออภัยนะครับเป็นตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองนะครับ
Goal for Reading F C by player number seven, Paolo Pogrebniak.
คนเปิดก็เป็นโดมินิกซามูเอลนะครับ เปิดให้ แล้วเสียประตู จากลูกสนับแบบนี้ทั้งสองลูกนะครับ ที่ไทยแลนด์ออลสตาร์เสีย